ชาวเน็ตพากันทำ challenge ออกเสียงตามแอลลี่บอก love ปากต้องได้สำเนียงต้องเป๊ะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องแอลลี่เลยก็ได้โดยตอนนี้น้องแอลลี่นั้นโด่งดังสุดๆ มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมถึง 1.3 ล้านคนและนอกจากความสวยของน้องแอลลี่แล้ว นิสัยก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ โดยน้องแอลลี่นั้นมีความสามารถทั้งด้านการแสดงและการร้องเพลง เหมือนกับคุณพ่อไม่มีผิด ล่าสุดก็มี challenge ที่ตัวมัมตัว dad สายฝอต้องลองกับ challenge ออกเสียงคำว่า love love ตามน้องแอลลี่ challenge นี้เริ่มจากการที่ผู้ใช้ TikTok Account @umcher ที่เป็นแฟนคลับน้องแอลลี่แกล้งถามน้องว่า มีคำถามว่า LOVE อ่านว่าอะไร น้องแอลลี่เลยตอบว่า love ด้วยสำเนียงรูปปากและน้ำเสียงที่อินเตอร์สุดๆ หลายคนชื่นชอบในจริตการออกเสียง love ของน้องแอลลี่มากจนมันกลายเป็นไวรัลที่มีคนเข้าชมคลิปมากกว่า 3.3 ล้านครั้งเลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นไวรัลเหล่าชาว TikTok จึงเริ่ม challenge ออกเสียงคำว่า love ตามน้องแอลลี่ด้วยการ duet คลิป และพยายามออกเสียงตามจนเป็นที่ขำขัน ลิ้นแข็งลิ้นเปลี้ยกันทั่ว TikTok เลย